<laughs> เสียงหัวเราะแห่งความชั่วร้ายครับข้างหลังเรา <laughs> แสงอลามมาเลยครับนี่คือต้นไม้ระดับสูงสุดในเกมนี้นะครับระดับ DY นั่นเองผมรอให้เขาติดสายฟ้าฟาดติดโกแล้วก็ติด moonlit แล้วก็นี่ครับ Frozen นะครับซึ่งเมื่อติดทั้ง4อย่างนะฮะก็คือสูงสุดในเกมแล้วนะฮะเขาก็อยู่ในราคาที่สูงที่สุดนะครับเป็นอีกหนึ่งพืชนะครับที่ราคาสูงมากๆ Raccoon ครับ Raccoon ขโมยไม่จำกัด <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับ คืนหนึ่งสัก9ชั่วโมง <laughs> 9 ชั่วโมง10 ชั่วโมงได้สักกี่ต้นแต่ว่าก่อนอื่นเลย <laughs> น้องแยมคืนแมงปอรหัสจริงก่อนด่วนเลยตอนนี้ <laughs> รหัสจริงขาดแมงปออย่างด่วนซึ่งก่อนจะไปรหัสจริงนะครับเจ้าเห็ดเรืองแสงตรงนี้นะครับมัชรูมเนี่ยราคาต้นนึงเนี่ยที่ผมขายเนี่ยราคาต้นเล็กๆอันนี้ประมาณ600ล้านนะครับซึ่งเจ้าต้นที่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยน่าจะประมาณ700ล้านนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอันที่แบบใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะอันหมื่นล้านแต่ว่าคือ <laughs> มันยากนะครับซึ่งยังไม่ได้นะแล้วก็อัปเดตเนี่ยอีก1วันผมคิดว่าเดี๋ยวค่อยหาเมล็ดพันธุ์มาใหม่ดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยเจ้า seed ไม่มาแล้วนะไม่มี seed ดีๆเลยไอ้นี่คือแพงที่สุดในร้านค้าและเจ้า mushroom เนี่ยแพงกว่าเจ้าพริกแพงกว่าเจ้าช็อกโกแลตแพงกว่าทุกอย่างแพงกว่าองุ่นแพงกว่าหมดเลยคือเขาเป็นระดับ DY อันเดียวนะครับที่เรียกได้ว่าปลูกต้นเดียวเดี่ยวๆและก็ราคาสูงสุดๆนะครับสูงที่สุดแล้วสูงขึ้นมากกว่านั้นก็เจ้า Moon Blossom เจ้าอีเวนต์ใหม่นะครับอัตราการออกมาเนี่ยคือ 2.5 นะครับส่วนอันดับหนึ่งเลยนะฮะคือเจ้า Candy Blossom นะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นอีเวนท์ที่ไปเรียบร้อย <laughs> และเรียบร้อยครับ คือใครมาไม่ทันก็เรียบร้อยเลยนะคือมาตอนแบบเขาเรียกว่าอีเวนต์เนี่ยมาตอนผู้เล่นประมาณหมื่นกว่าคนนะครับจนแสนคนมาแป๊บเดียวมาก มาไม่ทันนะครับมาไม่ทันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอันดับ3นะฮะไม่เป็นไรอันดับ3ก็ดีเดี๋ยวเราไปปั๊มกันดีกว่า <laughs> เอาแล้วคุณไปปั๊ม <laughs> ส่วนนั้นต้นไข่ <laughs> เฮ้ยแบมบูใครอะขอขโมยได้ไหม ก่อนอื่นเลยเอาแมงปอมาคืนเดี๋ยวนี้เยี่ยมมากเอาแมงปอมาอีกตัวหนึ่งด้วยเอามาเฮ้ยพี่อยู่ในเซาซีจริงๆเลยก็เซาซีสิราคาแพงขอบคุณมาก2ตัวอ่ะเรียบร้อยแมงปอลูกรักพ่อ <laughs> กลับมาแล้วอ่ะโอเคเรียบร้อยเจ้ารหัสของคุณแยมนะครับก็คือมี4ต้นนะซึ่งเจ้า4ต้นนี้เนี่ยติดสูงสุดหมดแล้วนะยกเว้น3ต้นที่แบบว่าติดเปียกกับติดเขาเรียกว่าติดเย็นนะแต่ว่ายังไม่ได้เป็น frozen นะครับซึ่งเจ้า frozen เนี่ยวิธีการติดเขาก็คือต้องติดเปียกกับติดเย็นนะครับท่านผู้ชม chilled นะครับซึ่งเขาจะรวมกันกลายเป็น frozen นะครับซึ่งตอนนี้ก็รออีกสักคืนนึงนะน่าจะติด frozen ทั้งหมดแล้วอ่ะที่เหลือก็คืออ่ะเอาแมงปอเอาเข้าสวน <laughs> เอาเข้าสวนเสร็จ Raccoon มาครับลูกพ่อ <laughs> เจ้าตัวเล็ก ตัวเล็กของพ่อมาแล้วเดี๋ยวพ่อพาหนูไปเดินเล่นนะ <laughs> เดินตรงไหนก็ได้นะครับอ่ะเดินตามสบายเลยแป๊บหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเจ้าวัววัวเดินเล่นน่าจะสบายใจแล้วนะ กินอะไรอิ่มกินหญ้าอะไรอิ่มแล้วตานี้เป็นตา raccoon แล้วนะครับโอ้โหผมรัก raccoon มากเลยคืนนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาหายากแต่ว่าเขาหน้าตาน่ารักนะละครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวถ้าสมมติคลิปนี้นะครับกดไลค์ถึง 1,000 นะครับเดี๋ยวตอนเย็นรู้สึกว่าทุกคนจะเลิกเรียนกันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะ stream แล้วก็แจกเจ้าต้นไม้เจ้าเห็ดทองคำตรงนี้นะครับที่ติดทุกสถานะต้นละ500ล้านเนี่ยใน stream นะครับแต่ว่าต้องถึง 1,000 ไลค์นะ <laughs> ไม่งั้นไม่ stream เอาละฝากกดไลค์หน่อยละกันและร้าน Bew PaKorn ท่านผู้ชมแมงปอทอดหรืออะไรก็แล้วแต่นะราคาถูกและก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับในกลุ่มเนี่ยอันตรายมากคือมีการโกงกันเกิดขึ้นเยอะมากๆนะครับระวังภัยกันด้วยร้าน Bew PaKorn ไว้ใจได้แน่นอนเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า see you ครับผมไปนอนแล้ว <laughs> อ่ะเรียบร้อยหลับไปตื่นหนึ่งโอ้โหฝนยังตกอยู่นะเหมือนชีวิตจริงเลยบ้านผมก็ฝนตกด้วยนะครับระวังกันด้วยนะฮะหน้าฝนมาเรามาดูผลประกอบการของเราดีกว่าซึ่งอธิบายเพิ่มก็คือนี่รหัสของน้องแยมเนี่ยก็คือเหลือต้นเดียวแล้วนะก็คือต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับซึ่งน้องแยมเนี่ย mushroom เนี่ยตอนนี้ก็ AFK อยู่นะ AFK ซื้อ seed อยู่ซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับซึ่งเจ้าตัว mushroom ที่ผม AFK เนี่ยก็คือเจ้าต้นนี้นะครับดูไซส์คือเท่ากันหมดเลยนะ <laughs> อ๋ออันนี้คืออันเก่านะครับก็ยังอันเล็กอยู่แต่ว่านี่เห็นไหมเท่ากันหมดเลยซึ่งมันมีน้ำแข็งอันหนากับอันเล็กด้วยอันนี้คืออันหนาอันนี้เล็กคืออะไรอ่ะ ลองขายดูสิราคาเท่ากันหรือเปล่าน่าจะเท่ากันนะแต่ว่าบัก631 ล้าน โอ้โหเท่ากันหมดเลย น้ำแข็งเล็กน้ำแข็งใหญ่ก็คือเหมือนกันหมดนะครับนี่แล้วผม AFK มาด้วย Mushroom Seed อ่ะเดี๋ยวเราลองปลูกดูซิว่าจะมีอันใหญ่ให้เราบ้างไหมซึ่งของน้องแยมเนี่ยก็ AFK ได้เหมือนกันนะ Mushroom Seed เดี๋ยวลองดูว่าได้กี่อัน แล้วก็ปลูกได้ต้นใหญ่กว่านี้ไหมเพราะว่าถ้าต้นใหญ่เนี่ยยิ่งใช้พลังของเจ้า Raccoon เนี่ยยิ่งเก่งเลยนะครับเรียกได้ว่าขี้โกงเลย <laughs> แต่ว่าก็ต้องได้ต้นใหญ่นะอ่ะดูของเราหน่อยสิอันนี้คือต้นไม้ยืนเดี่ยวเนี่ยไอ้สปริงเกอร์ไม่ช่วยนะครับแต่ว่ามีคอมเมนต์บอกว่าถ้าเราวางสปริงเกอร์ก่อนแล้วก็ค่อยปลูกเนี่ยอันนั้นจะใช้ได้ผลใช่ไหมเท่าที่เห็นก็ไม่มีอะไรใหญ่นะปกติหมดอ่ะ watering can มา เจ็บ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 อันไหนใหญ่ไหมขอดูหน่อยโอ้ประมาณนี้ใหญ่ไม่เท่าของน้องแยมนะครับน้องแยมอันบักเอกเลยซึ่งเจ้าตัวของ mushroom เนี่ยที่เราได้มาเนี่ยก็ 1 2 3 4 5 6 40โอ้โห41อันครับ41คูณ631ล้านใช่ครับประมาณ 20,000 ล้านครับตอนนี้ อันนี้แค่คืนเดียวนะ คือ1/4ของเงินเราเลยครับ โอ้โห ไอ้นี่คือถ้าสมมุติแบบต้นไม้ที่ราคาแพงกว่านี้อีกนะ อย่างเช่นเจ้า moonlit เจ้าวันนี้ หรือว่า candy blossom เนี่ยก็คือหลุดโลกไปเลยนะ แล้วนี่อะไรนี่เจ้าของ map พิมพ์อะไรมานี่ ถ้าต้องการสายฟ้าฟาดเนี่ย เข้าร่วมเกมเพื่อ zombie chicken เถอะโฆษณา ซึ่งเจ้า moonlit อันนี้ติด moonlit ด้วยนะ เขาเป็นเขาเรียกว่าพืชระดับ DY นะครับ หรือว่าสูงที่สุดแล้วนะฮะ ให้ไปเนี่ยก็คือได้ 8 แต้มเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้คือได้ 300 กว่าแต้มนะ ฟรีๆ <laughs> Raccoon ขี้โกงมากเนี่ยแต่คือถ้าผมเอาแลกทั้งหมดเนี่ยก็คือได้นกฮูกเลยนะ <laughs> แล้วก็ได้ seed แบบเพียบ โอ้โห สุดยอด สุดยอด อ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับ ประมาณ 41 อันใช่ไหม เดี๋ยวถ้ายอดไลค์ถึงที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเลิกเรียนกันใช่ไหม เดี๋ยวจะ stream กันนะครับ ผมจะแจกแล้วกันเจ้า mushroom ตัวนี้นะครับ เพราะว่าขายไปก็เสียดายนะ ให้กับทุกๆคนดีกว่า ทุกคนจะได้แบบโอ้โหมีเงินร่ำรวยเงินทองกัน โอเค ประมาณนี้อ่ะก่อนจะไปนะครับ เปิดไข่สักหน่อย เปิดให้หมดเลย แล้วก็ปลูก mushroom สักหน่อย ดูซิจะได้ใหญ่กว่านี้ไหม อันนี้คือใหญ่ประมาณนี้ โอ้ได้กบเมื่อกี้ <laughs> ดวงดีดวงดีมาก mushroom seed นะครับ 59 อันนะฮะ โอเค นะลองปลูกดูซิเป็นไงบ้าง ได้แบบอันใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มเลยไหม <laughs> อยากได้สักต้นหนึ่งนะครับ ขอต้นเดียว อือฮึ อือฮึส่วนนี้บ้างชึบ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 เรียบร้อย watering can มาเลยครับ เยอะไม่ได้นะครับ อุ้ยอุ้ยอันใหญ่หรือเปล่าเมื่อกี้ อือฮึ อันนี้ลดเยอะยังไม่ได้นะครับ <laughs> มีน้อยครับตลาดนี้ โอ้ติดอะไรม่วงๆติดอะไรม่วงๆครับ ติดอะไรม่วงๆมี golden โอ้เจอต้นที่ใหญ่กว่าแล้วครับ <laughs> แต่ว่ากว่าจะให้เขาติดทุกสถานะก็คงต้องใช้เวลานะครับท่านผู้ชม ปลูกไปปลูกไปได้อะไรก็ปลูกไปตอนนี้เอาละสายฟ้าฟาดมาหน่อยมาโดนหน่อยต้นนี้อ่ะเนี่ยโดนแล้วแต่ยังไม่โดนต้นใหญ่โดนต้นใหญ่หน่อยได้ไหมสายฟ้าฟาดมาเลยจะได้ปั๊มต้นใหญ่นี้นะครับปั๊มต้นใหญ่แทน ไม่โดนเมื่อกี้ท้ายมันแม่นๆหน่อยไม่โดนไม่เป็นไรอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวต้นใหญ่ค่อยว่ากันเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ